สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ วันนี้นะคะเอก็เอาเลขปู่สกลนะคะ ค่ายร่วมใส่นะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็ให้54นะคะ ก็ออก45นะคะท่านผู้ชมงวดนี้นะคะให้บนนะคะ2636นะคะ อันนี้กลับด้วยนะคะ ล่างให้40 46 49นะคะ เน้นอยู่ที่40นะคะท่านผู้ชม อันนี้กลับด้วยนะคะ เอเอามานำเสนอเป็นแนวทางให้นะคะ ชอบก็ซื้อนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน เลือกเอาเลขที่ตัวเองชอบนะคะ สนับสนุนรัฐบาลค่ะ แล้วก็มาต่อที่เลข อาจารย์ภูพิษนะคะ บนให้ 40 41 43 46 47ล่างนะคะให้ 31 41 51 61 นะคะ เอเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ ชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่าน เลขมีเข้าไม่หลุดนะคะ เลือกเอาเลขที่ตัวเองชอบที่ถูกใจนะคะ ขอให้เพื่อนโชคดีนะคะ